พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ อันนี้น้ำหนักลงไหมคะ
น้ำหนักลงลงเยอะ
This is a MrTrakky production.
ทีนี้เสื้อสปรินเตอร์เราทำอะไรบ้างครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยครับอยู่ได้หุ่นครับขึ้นดอยครับ
แหม ใส่เสื้อมาประกาศศักดาขนาดนี้
เดี๋ยวลงดอยนี้สู้อย่างเดียวครับสู้ลงดอยอย่างเดียว
โลเดียวแหม
มันปั่นแบบกลุ่มอะเนาะ ทุกทีเราปั่นเองเราก็คุมเลย
โอ้ยถ้าขึ้นเขาต้องแรงตัวเองฮะ
อันนี้เหมือนไป มันไปไปกับกลุ่มมาแล้วมันเหมือนหมด <laughs> ถ้าไปเราปั่นเราปั่นยี่ห้าเงี้ย
หมดหมดก่อนเล่นกันก่อน ครับ
ไปเรื่อยๆ
ออกออกสักตีสอง เจ็ดโมงก็กลับแล้ว
อุ้ยอู้ หนูเหรอคะ ก่อนอื่นเลยก็คิดว่าไม่น่าจะมาไม่คิดว่ามาไกลขนาดนี้เหมือนกัน แต่ว่าที่เห็นทุกอย่างโดยรวมอะดีหมดเลย เพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบอย่างพี่ปานกับดาโกต้านะคะเห็นชัดสุด เขาไม่ค่อยปั่นขึ้นดอยเขาไม่แบบเขาไม่ค่อยสู้จะไปสูงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าพี่ปานก็คือสาราสิบสองถึง ดอยปุยถึง หลายรอบด้วยอะไรเงี้ย
มันก็สนุกดีไง ขึ้นดอยเพราะแต่ก่อนนี่เป็นคนที่ไม่ชอบปั่นขึ้นดอย อย่างตอนเริ่มปั่นกับพี่เล็กเห็นไหมที่ว่าเมย์ล้มแล้วหัวฟาดรถที่รถหมิวเนาะเออ ใช่อันนั้นขนาดดอยกอมนะไม่มีแรงเงี้ยแต่พอปั่นไปเรื่อยๆมันก็สนุกดีมันก็เป็น challenge ทำให้เรา อะไรอ่ะทำให้เราฮึดตัวเอง
Over your limit
เนาะที่ว่าให้ออกมาปั่นช่วงโควิดนี้ด้วย
ผมไม่ค่อยจะจะปีนดอยสุเทพมันเบื่ออยากไปที่อื่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้เดือนหนึ่งก็เลยเฉลี่ยให้มันพอดีพอดีครับ ก็สนุกดี
ขอให้ได้ ยี่สิบแปด แล้วก็ ผมมีรางวัล The most improved ในใน challenge นี้ด้วย และซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วว่าใคร improve ที่สุดในกลุ่ม นะ มันเป็น shifter Dura-Ace นะครับถ้าไม่มีใครรู้ของ Shimano
ตัวละเอียดดี ไอ ทู ด้วยป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับ ดี ไอ ทู ด้วย
โอ้โห ชูถ้วยหน่อยชูถ้วยชูถ้วย